สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนทุกคนมื้อนี้พามาเที่ยว พามาเที่ยวเทิงเขาหิมะ เบิ่งหมวกก่อน ย้านคนบ่รู้มาจากมาจากไส พามาเที่ยวบนเขา หิมะตก ฟ้าเป็นสีฟ้าบ่มีก้อนเมฆเลยสักก้อน ร้อน สวัสดีจ้ามื้อนี้พามาเที่ยวบนเขา มาเที่ยวบนเขามาเบิ่งหิมะ หิมะยังตกอยู่เลยอยู่เทิงเขา อากาศดีมื้อนี้ แนมเห็นภูเขาประเทศสวิส แต่อยู่ในในในกล้องนี่มันแนมบ่เห็น แต่แนมด้วยตาเปล่างามงามงามเขาพากันมาย่างกัน ข้างล่าง หิมะตกหลายคือกันนะ มาครั้งที่แล้ว หิมะละลายหมด นี่มันตกใหม่ ปิดจ้ะปิด โรงแรมปิด แต่คนพากันมาย่างหลายหลายหลาย ตรงนี้ที่ ตรงนี้จะเป็นที่เขาเล่นสกีกัน งาม C'est magnifique เงียบเนาะเงียบ มื้อนี้วันพุธ หิมะมันตกใหม่ ฟ้าเป็นสีฟ้างามงาม เฮลิคอปเตอร์ มีคนมาย่างแซงอย่างหลายหลาย เป็นไงเป็นหยังก็เป็นกลุ่ม
Je suis sur le téléphone.
อืม